สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ วันนี้ชบาจะพาทุกคนไปร้องเล่นเต้นรำกับบทเพลงของบอสโจยมนินทร์ในบทเพลงหนึ่งเข่าให้พอแน่ ชบาอาจจะพูดบทเพลงเพี้ยนไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ถึงอย่างไรแล้วเราก็ไปร่วมสนุกเต้นร้องรำกันกับบทเพลงหนึ่งเข่าให้พอแน่พร้อมไปด้วยกันกับชบาเลยค่ะ ใครชอบร้องร้องใครชอบเต้นเต้นกันได้เลยนะคะ
มือเป็นไปแล้วไปบ่เห็นสางอย่างลูกสาวเอาให้เรา แต่ติ๊ก ใส่ไปหนึ่งเอาก็บอกว่าสิบสองจับยาเสพกอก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 ลูกสาวฉีกรา ลูกสาวฉีกราหลายพี่น้อง
รุ่นยุคไม่ต้องทันสมัยให้ทันก็กระแสรายวันรายที่ตอบที่พอเข้าใจไม่รุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สาวตอบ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 ใจไว้รู้
ไปสู่แผ่นดิน อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอเวลา ไปหนึ่งเอาให้พ่อ พี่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  เด็กน้อยใส่กระบอกดอกไว้นะพ่อครับ เอาไปหนึ่งเอาสาก่อนเราจะมานอนไปเอาน้ำบางคนตอนนี้สิบไปไปแต่ยังบอกไปสักทีลูกสาว ไปหนึ่งเขาทะแม่ ปอดปอดปอด ไปดึงเขาให้พ่อ เด็กน้อยซื้อนี่บอกบ่ไปกับพวกมาไหนพี่น้องยากแต่น้ำโซเชียล ยากแต่น้ำติ๊กต็อก เด็กน้อยใส่พวกพี่น้องเอาไว้นะพอนะ ไปสู่แผ่นดินอันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พ่อขอลา ไปดึงเขาให้พ่อ
ว่าที่รักขอเวลาสักก่อนอีพ่ออย่าใจร้อน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบทเพลงหนึ่งข่าวให้พอแน่หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกับทุกคนนะคะ แล้วเรามาต่อกันด้วยเพลงผู้ชายคนแรกกันเลยค่ะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนๆลาดกระบังมากมายครับ ตลาดฉลองกรุงครับ ขอเสียงคนโสดด้วยครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม
สวยงามมากครับ
บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม ขอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเข่าห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืมพร้อมกันต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับ ฟ้าส่งใจพี่เคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก
สวยงามมากครับโบกสวัสดไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับแฟนๆสาวน้อยเพชรแพงครับ
ขอบคุณทุกความหักความแพงกันแล้วกันนะคะเด้อที่มีให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืมอีกรอบนะคะ ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจพี่เคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจพี่เคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
เสียงดังๆเลยครับ เอฟ ซี สาวน้อยเฮาครับ